Hello จากจังหวัดเชียงใหม่นะจ๊ะวันนี้พามาที่เก๊าไม้ล้านนานะฮะซึ่งเป็นรีสอร์ทสุดเก๋บนถนนเชียงใหม่ฮอดกิโลเมตรที่35นั่นเองนะฮะวันนี้เราแว้นมานะฮะมาชมบรรยากาศคาเฟ่ในสวนกันนะฮะกับคาเฟ่โรงบ่มนั่นเองนะฮะคนในท้องที่อย่างพวกเราเนี่ยก็เคยเห็นเป็นที่พักสวยๆมาตั้งนานละแต่ก่อนเนี่ยก็จะเป็นที่ถ่ายละครมากมายนะฮะตอนเป็นเด็กๆเนาะตอนนี้เราเข้ามาที่นี่แล้วนะฮะก็จะเป็นทางเข้านะฮะก็จะเห็นนะฮะเป็นโรงบ่มยาสูบเก่าเนาะส่วนอาคารหลังแรกนี้นะฮะก็จะทำเป็น museum เล็กๆนะฮะให้คุณนะฮะได้เข้าไปชมความเป็นมาของคาเฟ่แห่งนี้นะฮะซึ่งเป็นโรงบ่มมาก่อนใช่ไหมตอนนี้เราเข้าไปแล้วคุณผู้ชมเราสามารถเข้ามาอ่านข้อมูลตรงนี้ได้เลยนะฮะว่าความเป็นมาของที่นี่เป็นอย่างไรนะฮะ ตอนนี้นะฮะเราจะออกนะฮะจากตัวอาคารนี้นะฮะเพื่อที่จะไปหาเครื่องดื่มอร่อยๆทานกันนั่นเองนะฮะมาถึงอาคารหลังแรกนี่เลยนะฮะก็จะเป็นตัวอาคารของคาเฟ่นะฮะที่จำหน่ายเครื่องดื่มชากาแฟหรือเครื่องดื่มต่างๆที่เป็น signature ของเขานะฮะก็มาสั่งตรงนี้เลยนะฮะตรงเคาน์เตอร์ของเขานะฮะแล้วเรานะฮะก็จะได้เครื่องที่ตัวรับคิวนี้มาเรียกไม่ถูกว่าคืออะไรอ่ะพอถึงคิวเราใช่ไหมมันก็จะดังอย่างที่หลายๆคนเคยเห็นนั่นแหละนะฮะแล้วก็แต่ตอนนี้เราจะไม่นั่งชั้น1นะเราไฮโซเราจะนั่งชั้น2 <laughs> เราเป็นคนชั้นสูงนะอ่ะในสนนราคา120 บาทนะฮะแพงอยู่นะแต่ว่าถือว่านานๆมาทีเป็นนักท่องเที่ยวก็แล้วกันเนาะนะฮะไปแวะเข้าห้องน้ำดีกว่าห้องน้ำชายหญิงแยกกันเป็นอย่างนี้นะฮะแล้วก็จะมีสระบัวตรงกลางเนาะตัวห้องน้ำนี่ก็จะแบบว่า relate กับตัวอาคารของโรงบ่มนะฮะ <laughs> รีวิวห้องน้ำแล้วหนึ่งนะฮะอ่ะอยากรู้ว่าเรามารีวิวจริงหรือเปล่านี่เลยคนที่อยู่ในกระจกนี่เอง <laughs> หลังจากนั้นนะฮะเราก็จะมาดูตรงนี้นะฮะใครชื่นชอบชาดื่มชานะฮะก็จะนี่เลย เถาชานะก็จะเป็นอีกหนึ่งอาคารสำหรับคนรักชานะฮะแล้วเดินไปอีกนิดนึงนะฮะก็จะเป็นพ่อเลี้ยงหมื่นบิสโทรนะฮะอันนี้ใครจะทานอาหารทานข้าวหรืออะไรยังไงนะฮะก็จะต้องมาที่ตัวอาคารหลังนี้แล้วก็เข้าไปทานอาหารได้เลยจ้าแต่วันนี้นะฮะขอมาชมบรรยากาศนะฮะที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่นะฮะตรงนี้หลายๆคนก็คงเคยเห็นเนาะว่าอาจจะคุ้นตาหรือเปล่านะฮะเพราะว่าเป็นซีนในMV นะฮะซีนในภาพยนตร์เรื่องราวต่างๆมากมายเลยทีเดียวนะฮะอันนี้ชอบมากกับต้นมะขามต้นนี้นะฮะเป็นต้นใหญ่มากให้ร่มเงากิ่งก้านสาขาจริงๆแล้วนะฮะที่นี่อยู่ใกล้ถนนใหญ่พอหลุดเข้ามาแล้วโอ้โหนี่มันอีกโลกนึงเลย อ่ะขอทำ MV แป๊บหนึ่งก็แล้วกันนะฮะเหมือนเราแบบว่าเศร้าสร้อยหงอยเหงามากเพราะว่าเหมือนคนอกหักไปเลยทีเดียวเพราะที่นี่มีแต่คนมีคู่มาเธอเอ้ย ตอนนี้นะฮะมาถึงไฮไลท์ตรงนี้เลยนะฮะนี่จะเป็นตัวอาคารของตัวรีสอร์ทนะฮะเป็นที่พักแบบ2ชั้นนะฮะใครอยากมาพักบรรยากาศแบบนี้สวยๆนะฮะก็มาที่นี่ได้เลยนะฮะสำหรับเก๊าไม้ล้านนารีสอร์ทนะฮะแต่ถ้าใครไม่ได้พักอย่างที่บอกก็มาแวะดื่มชาดื่มกาแฟกันได้นะฮะนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่นักท่องเที่ยวจะมาถ่ายรูปที่นี่กันนะฮะสวยมากๆนะฮะ เวลากลับบ้านที่เชียงใหม่นะฮะก็จะมาแวะที่นี่นะฮะสำหรับคาเฟ่โรงบ่มแล้วก็เก๊าไม้ล้านนารีสอร์ทนะฮะ ขอบคุณที่รับชมนะฮะแล้วเจอกันใหม่สวัสดีจ้า